กราบสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมารีวิว การแกะกล่อง แบตเตอรี่ iPhone SE ครับผม นี่แบตเตอรี่ลูกเก่าที่ผมเคยซื้อมานะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกลักษณะของแบตเตอรี่แท้กับแบตเตอรี่เทียมก่อนแล้วกันครับ แบตเตอรี่แท้ ติด iPhone เลย จะไม่มีขายนะครับ จะมีเฉพาะของเทียบแท้ ของเทียบแท้ เกรด A ดูสังเกตง่ายๆครับ มีสัญลักษณ์ของ iPhone แล้วก็ ข้างๆสายแพรเนี่ยนะฮะ สายแพรฐาน จะมีเลข IMEI อยู่นะฮะ มีสัญลักษณ์ iPhone อยู่ ลักษณะของสาย ก็จะแข็งๆนิดนึงนะ เนี่ยแบตเตอรี่แท้ ลักษณะแพ็กเกจครับ มาดูแบตเตอรี่ลูกนี้ครับ ผมเพิ่งสั่งมาจาก Lazada ดูลักษณะกล่องนะ ก็ตามนี้นะครับ วันนี้ไม่ใช่ฮะ แกะกล่องกันครับ ออกให้หมดครับ ลักษณะหีบห่อก็มาประมาณนี้ฮะ แถมชุดถอดมาด้วยนะฮะ ก็มีพวก ไขควง5แฉกนะครับ ไขควง5แฉก แล้วก็ตัวงัดนะฮะ เนี่ยสีฟ้าตัวงัด แล้วก็ตัวดูดหน้าจอครับ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ตัวดูดหน้าจอฮะ แปะหน้าจอแล้วก็ดูดดึงขึ้นครับ ปิกงัดครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย กับบอดี้ของ iPhone ครับ เนี่ยปิกครับ คล้ายๆปิกเล่นกีตาร์นะครับ คล้ายๆกัน ลักษณะเครื่องมือก็จะ มาประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าจะถอดเองก็ต้องใช้เครื่องมือที่ดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับบอดี้โทรศัพท์ ก็อยู่ในเกรดประมาณนี้ฮะ เกรดดีๆ ตัวดูด ไขควง นี่ฮะ อันนี้ก็คือของผมไว้ติดตัวตลอดครับ เนี่ย เกรด A เลยครับ นี่เกรด A แล้วครับ สองฝั่ง แล้วก็หัวจะเป็นหัวทองเหลืองนะครับ หัวชุบแข็ง แบบนี้ฮะ ไม่เกิดความเสียหาย เพราะว่าสเปคได้ครับ ได้มาตรฐานครับ ไม่กองแกง อีกอันนึง ซื้อมาหลายอันนะครับ หลายชุด นี่ก็เกรดอยู่ระดับกลางครับ ไม่พรีเมียมมาก และวัสดุก็จะเป็นโลหะนะครับ โลหะชุบ ก็พอใช้ได้ครับ เกรดพอใช้ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับดีมาก ในกล่องก็จะมี คู่มือรับประกันครับ นะมาแบบนี้ฮะ มือรับประกันก็ไม่มีละ ก็ห่อมาแบบนี้นะครับแพ็กเกจ บับเบิ้ลครับ ก็หนาแน่นครับ กัน นี่ฮะ แบตเตอรี่ Original iPhone แบตเตอรี่ฮะ Original จริงหรือเปล่าเปิดดูครับ ภายในเป็นยังไง โอ้ หลุดครับ ไม่อยู่กับที่ฮะ ก็ ประมาณนี้ฮะ มีสัญลักษณ์ iPhone ก็มีไหมเลข IMEI ไม่มีนะครับ ไม่มีเลข IMEI ติด ก็จะเป็นเกรดเทียบครับ ไม่ถือกับเป็นเทียบแท้นะครับ เทียบเฉยๆเมื่อดูจาก ตัวก่อน ที่ผมใช้ ก็จะคนละเกรดกันเลยฮะ นี่ฮะ คนละเกรดกันเลยนะ อันนี้คือห่อพลาสติกนะครับ ต้องดึงพลาสติกออกก่อนครับ เวลาใส่ แกะพลาสติกออก ใกล้เคียงนะ เทียบกับวัสดุ ของแท้ก็จะมีเลข IMEI อยู่นะฮะ เลข IMEI ติด มีสัญลักษณ์ Apple นะ ของแท้ชัวร์ 100% ติดเครื่องครับเนี่ย ติดเครื่อง ของเทียบแท้ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ